นี่คือความสวยงามของดอยสุเทพ ที่หลายๆคนอาจจะยังไปไม่ถึง และเราจะพาไปชมกับความงดงามของดอกซากุระเมืองไทย หรือดอกพญาเสือโคร่งที่บานสวยงามท่ามกลางหุบเขา ณ หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน จังหวัดเชียงใหม่ และผมจะพาทุกคนเดินทางไปพร้อมๆกันครับ
อันนี้วิดีโอนะ
หนาวมาก
ตอนนี้เรากำลังไปขุนช่างเคี่ยน นี่ไปครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
เราไปดูดอกซากุระบานกัน
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ผมได้ใช้บริการรถ2แถว ซึ่งค่ารถไปกลับเนี่ยอยู่ที่คนละ 400 บาทนะครับ รถจะจอดรอรับอยู่ตรงด้านหน้าวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ
มันเสี่ยงอันตราย
เส้นทางไปนี้ค่อนข้างที่จะแคบนะครับทุกคน รถสวนเลนกันเราจะต้องคอยเบรกคอยชะลอนะครับ
ไม่ไหวนะ
หันมาอีกทีคือกลิ้งไปอยู่ข้างล่างมันก็ไม่ได้นะ
เออ ลงไปในใต้ท้องรถเขา ดูข้างล่างดี
ใจจริงอยากพารถส่วนตัวขึ้นมานะครับทุกคน แต่ว่าสอบถามชาวบ้านแถวๆนั้นเขาบอกว่า
คือนี่คนไม่กล้า
ทางค่อนข้างที่จะชันนะครับ แล้วก็ด้านข้างของถนนเนี่ยก็คือเหวเลย แล้วก็บางจุดรถไม่สามารถสวนเลนกันได้นะครับ เพราะว่าถนนค่อนข้างที่จะแคบ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจใช้บริการรถสองแถวครับ
คือเขาไม่กล้าไปพี่บอย มันเป็นเหวเลย
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ และไม่มั่นใจในเส้นทางนะครับ แนะนำให้ใช้บริการรถสองแถวจะปลอดภัยกว่าครับ ที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่พี่คนขับรถจะแวะให้เราเดินถ่ายรูปเล่นในหมู่บ้านนะครับ ที่นี่ชื่อว่าหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ
พี่เขาแนะนำให้เดินมาถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึง
คนในหมู่บ้านก็จะเป็นคนชาวเขา
รอบก่อนเราไม่ได้มาตรงนี้ ว่าเราน่าจะมาผิดทาง ดูเป็นบ้านชาวเขาอะไรเงี้ยครับบ้านบนดอย แดดแรงจริงนะแต่ว่าอากาศหนาวๆ อากาศมันเย็นๆ ก็ไม่ได้แรงจนไม่สามารถเดินได้ แดดดูจ้าแต่ว่าอากาศเย็นอันนี้น่าจะเป็นต้นสตรอเบอรี่
ไม่เห็นมีลูกสตรอเบอรี่เลย
มีเดินเข้าไปได้ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดินเข้ามาแล้ว นี่ไง สวยมากอันนี้คือจับได้เลย สวยจริงๆดูนี่อ๋อ สวยมาก
ใจจะมีองศานะลูก
ขายต้นเท่าไหร่ครับ
3 ต้อง 100 ลูก
3 ต้น 100
35 3 ต้น 100ครับ
อ๋อต้นละ35 บาท
ต้นละ35
กำลังจะมีดอกใช่บ้านเรามันร้อนเนาะ จุดชมวิว สูง จากระดับน้ำทะเล 1,400 เมตร บ้าน ขุนช่างเคี่ยน ถึงแล้ว จุดชมวิวหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ
หลังจากเดินถ่ายรูปเล่นที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนเสร็จแล้ว เราก็จะเดินทางกันต่อเพื่อไปถ่ายรูปคู่กับดอกพญาเสือโคร่งอย่างใกล้ชิดกันนะครับ
สวย
สวยจริง
เนี่ย ป่าใบตองเนี่ยสวย มีคนเดินด้วย
สวยจริง้
โอ
โคตรสวย
เล็กนิดเดียว
เออแสดงว่าเราขึ้นมาสูงมากเลยนะน่ะ
สูงมาก
และเราได้เดินทางมาถึงขุนช่างเคี่ยนแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่จะมีต้นพญาเสือโคร่งที่ออกดอกบานสวยงามสะพรั่งเต็มภูเขา ให้เราได้ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งช่วงเวลาที่ผมไปนี้ดอกเพิ่งบานได้ 80% นะครับทุกคน
เมื่อกี้นี้เป็นไงบ้างสวยไหม
เมื่อกี้สวยมากคิดว่าอยู่ญี่ปุ่นทั้งอากาศทั้งแบบ
คิดว่าอยู่อีก
ดวงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบใช่เลยท้องฟ้าสวย
สวยมากนะ
ก่อนเดินทางกลับนะครับ พี่คนขับรถจะแวะให้อีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับ ก็คือจุดชมวิวดอยปุยนะครับทุกคน จุดชมวิวที่นี่สวยมากนะครับ เราสามารถมองลงไปเห็นหลังคาบ้านของหมู่บ้านดอยปุยด้านล่างนะครับ สลับกับวิวภูเขาที่สวยงาม บอกเลยครับทุกคนว่าฟินมากๆจริงๆครับ และสำหรับทริปหน้าเที่ยวไทยไปกับเสจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเที่ยวไทยไปกับเสด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ